มาตามติดดูชีวิตสี่ตัวเล็ก เมื่อกี้แย่งกันกินนม <laughs> แย่งกันกินนม ไม่มีใครยอมใคร สี่สหายสี่ตัวเล็กนะคะ ตัวนี้ซนกว่าเพื่อนน่ารัก โอ้จมูกดำจังเลย จมูกดำจังเลย เดี๋ยวแม่แคะให้ลูก จมูกดำจัง เด็กๆกำลังน่ารัก <laughs> แคะจมูกให้ แคะจมูกแคะ สี่ตัวสี่ตัวหมูหยอง หมูหยองหมูยอ หมูเด้ง หมูหวาน มีสี่หมู หมูหยอง หมูยอ หมูเด้ง หมูหวาน มาตามติดดูชีวิตเขากินนม <laughs> เมื่อกี้ขำเขากินนม เขาแย่งกันนะ เขาทะเลาะกันพี่น้องกันเขาทะเลาะกัน อีกแม่หนึ่งได้สามตัวเพิ่งจะคลอดได้ยังไม่ถึงอาทิตย์ ตัวเล็กๆน่ารัก จะพาไปดูน้องๆสามตัวนะคะ วันนี้ดูน้องๆสี่ตัวกินนมแย่งกันกินดูดูดู <laughs> ตัวเล็กแต่แข็งแรงนะ ตัวเล็กแต่แข็งแรง สุขภาพดี ดูดู ดูดูแย่งกันแย่งกัน จะพาไปดู อีกสามตัวเล็กนะคะ นี่สี่ตัวกินนม ไม่รู้ตอนนี้สามตัวเล็กแม่อยู่ด้วยหรือเปล่า เราไปดูกัน แม่เขาจะอยู่ด้วยหรือว่าแม่เขาจะไปหากิน บ้านเราใกล้จะกลายเป็นบ้านแมวแล้วนี่สามตัวเล็กอยู่นี่ <laughs> นอนหลับสบายเลยกำลังนอนหลับนะคะ แม่เขาก็อยู่นะคะ แม่ก็อยู่ ลูกตัวหนึ่งกำลังกินนมสองตัวกำลังนอนหลับน่ารักดูถ้านอนเขาน่ารักมาก น่ารักน่าชังนะคะ ยังไม่ลืมตานะคะ ยังไม่ลืมตาอีกตัวหนึ่งกำลังกินนม นี่กินนมกินนมกินนม อีกตัวหนึ่งกำลังกินนม ดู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  ดูเขาเกียดขานดูดูดู น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารักดีนะคะ พาดูเด็กๆ เดี๋ยว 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 น่ารัก น่ารัก ลายสวยนะคะ ลายน่ารัก ลายสวย ลายน่ารักมาก วันนี้พาดูเด็กๆตัวเล็กนะคะ สี่สหายกับสามสหาย <laughs> ดูเด็กๆน่ารัก ดูความน่ารักของเขานะคะ ชอบดูความน่ารักของเขา ตัวเล็กเกิดมาแล้วเขาน่ารัก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูน้องๆเหมียวนะคะ ดูดู น่ารักไหมคะ ยังไม่ลืมตา เพิ่งจะเกิดได้แค่ไม่กี่วัน แม่เขา โอ้ย ดิ้น เราต้องผ้าคลุมไว้ ไม่งั้นแม่เขาคาบหนีนะ แล้วก็ผ้าคลุมไว้ไม่ให้มองเห็นข้างนอกนะ ไม่งั้นแม่คาบหนีหมดเลย แม่หวงลูกนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ โอ้ น่ารักไหมคะ เรามาดูความน่ารักของแมวเหมียว